ท้องฟ้ายามเช้านี่มันแจ่มจริงเลยนะฮะ ได้กลิ่นอะไรไหมฮะ นี่มันกลิ่นแห่ง2 ล้านซับ นี่คือการจอดกินไก่นะครับ ดมไก่แป๊บ ความหนังไก่นี้ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันแก้วตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อากิ ลาบะฮะ
อากิฮาบาระ
กิฮาวาระเหรอ ที่ประเทศเกาหลีนะฮะ
ญี่ปุ่นป่ะ
ญี่ปุ่น สืบเนื่องจากวันนี้เป็นมี subscriber ถึง 2 ล้าน subscriber แล้วนะครับ ผมก็เลยมาที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพื่อตามหาของที่นำกลับไปแจกสำหรับที่นี่นะครับ มันก็เป็นย่านเรียกว่ามันเป็นย่านพวกของสะสมพวกอนิเมะนะฮะเพื่อคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ ก็เลยมาที่นี่นะฮะเหตุผลเพราะอย่างเดียวเลยนะครับ ตอบงี้หล่อไปไหม <laughs> จริงๆแล้วมาเที่ยว เอาของกลับไปให้เนี่ยของแถม วันนี้ผมจะ ไปที่ร้านเขาเรียกว่าร้านที่เอาไว้เล่นคีบตุ๊กตานะครับผมจะคีบตุ๊กตากลับไปให้เราทั้งท่านทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวหาร้านแป๊บ เอาละครับเราเจอร้านเป้าหมายของเราแล้วนะเรียกว่าเป็นสถานที่สำหรับนักคีบตุ๊กตาเลยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าขาประจำเลยนะครับ
พี่เอกมาประจำใช่ไหม
อ๋อคนอื่นมาประจำ <laughs> เราไม่มีตังมานะ มันไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา มันอาจจะมี figure อย่างอื่น หมอน เสื่อ ลูกชิ้นก็ยังมีเลยนะให้คีบ มีไหมไม่มี นี่คือ
โซเจอร์ 76
โซเจอร์ <laughs> คนละเรื่องละ จังหวะนี้มาแล้วฮะ การเหยียบขึ้นมาแล้วขวาเอียงขวานิดนึงเอียงขวานิดนึง ไม่ขึ้นเลย
มาตัวแรกก็ยากแล้วอะ
ここのこれがここね。ここ一個。
ครับ
ここ。ああ、入んないか。
อ๋อดูความสำเร็จนะฮะ
ああ、これは。
ของนี้ด้านอุ้ยกันน้อย ต้องได้แล้วต้องได้แล้วดอกนี้อุ้ย yes โอ้ อันนี้เราเหลืออยู่3รอบให้เล่นนะครับ เพราะว่าเราได้มาก่อนที่โควต้าจะหมดนะฮะ ก็ ต้องย้ายไปเล่นตัวอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเงิน โอ้ เรามาดูความยากของตู้นี้ฮะ ดูฮะดูฮะ จังหวะนี้ไปแล้วครับ
อะไรเนี่ย
โอ้ มาแล้วนี่ไงเห็นไหมโอ้โหมาโท
ไหน ไม่ขยับเลย
<laughs> เราอยากให้ใครมาดูถูก มันต้องได้ มันต้องได้ โอ้โห คาบเกี่ยว ฮึบอืดเอ้ย โอ้โห มา ดาวรุ่ง ดาวรุ่ง แซงโค้งแน่นอน อย่ากลับมาที่เดิมนะ กลับมาที่เดิมนี่กูเลิกเล่นจะมาไงแล้ว เราใช้การผลักนะฮะช่วงนี้ ดูครับ ดูครับ ชึบชึบโอ้โห ได้เฉย แล้วก็นี่ครับ จุ่มลงมาอย่างนี้ฮะ เฮ้ย ลงอยู่โอ้โห มาแล้วฮะ ก้อนใหญ่ ก้อนนี้จะใช้ตังค์ไปเยอะอยู่นะฮะกับเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้ตัวนี้น่าสนมากนะฮะ แม่ไคโลเรน มันอยู่ในจุดที่ อ้าว <laughs> ได้ อยู่ดีก็ได้ งง เรียกได้ว่าเป็น ผ้าเหรอ พรม เป็นพรมมากกว่าไหม มันมีนี่ด้วย
ใครจะไปกล้าวันนี้เช็ดตีนนะ
<laughs> เป็นผ้าอะไรก็แล้วแต่จะไปทำอะไรก็ได้นะฮะ แต่ว่าไม่อ้าวแต่ เอาละครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าแคนดิเดตของเราทั้ง 9 ชีวิตนะตรงนี้นะครับ มีทั้งด้านหลังนู่นก่อนเลยนะฮะ รุ่นเก่าของเรา Star Wars Series นะครับ ถัดมาคือตัวนี้ครับ มนุษย์ไข่นะฮะ อันนี้ Tiger Bunny นะครับ แล้วก็แมวดุกดิกดุกดิกของเรานะครับ พี่หมีเท็ดดี้รวมทั้งStar Wars มัน 5 ชิ้นนี่หว่า มีอันนี้ด้วยนะฮะ ที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นผ้าเช็ดตีนหรือเปล่า <laughs> ผมก็จะสุ่มแจกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยทำเมื่อรอบที่แล้วก็คือให้ทุกคนนะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ กับความรู้สึกนะครับที่มีต่อ Channel ของผมหรือว่า Channel HEARTROCKER เนี่ยในตลอดเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะครับ พิมพ์ลงไปได้เลยคนละคอมเมนต์นะฮะ อย่าลืมนะถ้าพิมพ์มาเกิน 1 คอมเมนต์จะถูกตัดสินนะครับ ส่วนระยะเวลากิจกรรมนะครับก็เหมือนเดิมแล้ว 1 สัปดาห์หลังจากที่ลงคลิปนี้ไป พอถึงเวลาเดี๋ยวผมก็จะสุ่มคอมเมนต์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหจะต้องยัดอย่างนี้ หมดไหมเนี่ยทั้ง 9 ชิ้นนี้นะฮะก็ใครจะได้ชิ้นไหนไปนะฮะ นอกจากผมจะสุ่ม ทั้ง 9 คนขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็จะมาสุ่มอีกรอบหนึ่งด้วยว่าใครจะได้ชิ้นไหนไปนะครับ แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตขอขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ให้กำลังใจมา ตอนนี้ก็ถึง 2 ล้าน sub แล้ว ระยะทางจาก 1 ล้าน sub ถึง 2 ล้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาวไกลนะครับ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โอเค ส่วนผมก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไป เอาให้แบบล้มหายตายจากกันไปเลยนะฮะ นี่ก็เป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ผมพอจะมอบให้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ See you next day อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เจอกันครับผม